oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับซี-นุนิวครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนิวส์
เป็นช่วงเวลาของคุณสองคนเลยนะคะปล่อยเพลงไล่ๆกันเลย
ใช่
ใช่ครับ
เพลงผมก็เป็นโอ้โห2 ปีแล้วครับผมคนหนึ่งคนนะฮะก็ฝากด้วยปล่อยเป็น audio YouTube แล้ว แต่เพลงนี้สำคัญกว่าครับเป็นเพลงที่เพราะมากๆเลย
อืม
เพลง
ชื่อเพลงว่า
คนหนึ่งคนครับเอาไม่ใช่
ใช่คนหนึ่งคน
<laughs> ไม่เพลงหนูไง
เพลงเฮียก็สำคัญเหมือน
ใช่
ชื่อเพลงอะไรนะคะพี่ซี
กัน ครับ
เพลงรักแท้
อ่า
เพราะมากเพลงนี้นะครับผมยินดีกับหนูด้วยที่แบบได้มีโอกาสแบบร้องเพลงประกอบละครซึ่งตอนแรกแบบเหมือนเราคุยกันแรกแบบถ้าหนูได้ร้องเพลงประกอบละครคงแบบเป็นอะไรที่เจ๋งอ่ะก็เจ๋งจริง
ครับ ใช่แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร้องก็ดีใจกับโอกาสนี้มากๆเลยครับ
แล้ว feedback แรงมากคือตั้งแต่วันที่ปล่อย
ดีมาก
เออ
teaser จนเมื่อวานปล่อย MV เพลงเต็มเป็นไงบ้างนิว
ปริ่มในหัวใจมากๆครับแต่คิดว่าไม่ได้เพราะผมคนเดียวครับเพราะว่าพี่แอมแต่งเพลงเพราะมากๆด้วยครับแล้วก็ครูพีที่ช่วยสอนร้องเพลงด้วยครับแล้วก็ละครอีกครับยิ่งละครแบบเรื่องคุณชายยิ่งส่งทำให้เพลงผมยิ่งดูแบบดูเพราะขึ้นไปอีกครับใช่ก็ดีใจกับกระแสมากๆเลยจริงๆเห็นใน TikTok เยอะเลยครับ
จริงๆพระเอกละครเขาก็ประทับใจนะครับเมื่อกี้ไปเจอมาฟิล์มนะฮะเพื่อนผมเออ
ใช่เมื่อกี้เจอพี่ฟิล์มมาครับพี่ฟิล์มบอกว่าจะไปฝึกร้องเพลงมาด้วยครับเผื่อจะ cover รอฟังเลยครับ
อ่า
ตอนแรกที่รู้ก็คือดีใจมากๆแบบมากๆเลยครับเพราะว่าเหมือนเป็นก้าวแรกซึ่งเป็นก้าวค่อนข้างใหญ่พอสมควรสู่การแบบ เป็น <laughs> เป็นศิลปินครับเพราะจริงๆผมก็ชอบแบบร้องเพลงอยู่แล้วครับก็ พอรู้ปุ๊บก็เอาเลยครับตอบรับทันทีเลยเพราะว่าเป็นคิดว่าเป็น
<laughs> สุดยอด
โอกาสที่ดีที่แบบมากๆเลย
มันมีแล้วหนึ่งเพลงก็ต้องมีเพลงต่อไปแน่นอนประกอบละครเรื่องต่อไป
ถ้ามีใครถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใด <laughs> ถ้ามีผู้ใหญ่สนใจก็ได้เลยนะครับยินดีมากๆเลยครับ
<laughs>
เมื่อวานคนรู้เนี่ยว่าตื่นเต้นแล้วพี่ซีคุณตื่นเต้นไปนะคะที่ดูคุณในทวิตเตอร์คือคุณดูตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นล่ะ
ไม่เรารู้สึกเรารู้สึกแบบว่าโอ้น้องมาไกลมากซึ่งไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนรู้สึกยินดีกับทุกโอกาสมันแบบ มันเป็นโอกาสที่ ไม่ได้หาได้ง่ายๆฮะรู้สึกตื่นเต้นแทนไม่ว่าจะร้องเพลงกับศิลปินกับอีลิกอะไรเงี้ยโอ้โหแบบหลายอย่างแบบตื่นเต้นแทนแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าภูมิใจครับผมน่าภูมิใจเพราะว่าโอกาสมันมีแบบน้อยมากๆก็ยินดีกับหนูด้วย
ครับ
แต่หลายคนก็รู้สึกว่าแบบคู่นี้คือน่ารักเป็นสายซับมากเฮียก็เป็นสายซับให้น้องตลอด support
ใช่ซับช่วยกันซับครับผมใช่ช่วยกันอวยตัวเองด้วยฮะทุกวันนี้ก็ชมกันอยู่สองคนรอ
<laughs> ถ้าไม่มีใครชมเราก็ชมกันเองแหละครับ
พอได้ฟัง พี่ซีได้ฟังเพลงนี้เต็มๆแล้ว เขาถ่ายทอดเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
อุ้ย โหเรารู้สึกว่าเพลงนี้แบบมันมีความหมายที่ดีมากครับผมมันเป็นเพลงที่ จังหวะเพลงหรือ beat เพลงเนี้ยรู้สึกแบบมันเพราะฮะไปฟังตอนในรถใช่ไหมในรถที่หนูเปิดให้ฟังแล้วหนูก็แบบ
อืมใช่
แอบยิ้มเพราะไม่เฮียอะไร
เดี๋ยวนะเราเอาเพลงไป spoil ให้เขาฟังก่อน
ใช่ครับอวด
ฟัง ฟังคนแรกในประเทศไทยครับผมเอ้ยไม่ใช่สิต้องมีพี่แอมที่ฟังแล้ว
ตัวที่เป็น master ใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องเป็นพี่เป็น master ครับอวดก่อนเลยครับเพราะว่าผมชอบ
อวดก่อน แล้วเฮียสามารถ cover เอาไปร้องตามงานได้ไหมเราเสียลิขสิทธิ์ไหม
ได้ไหมครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
ได้ไหมครับพี่
ให้พี่ดีกว่า
เออ ช่องวันอ๋อช่องวันต้องถามช่องวัน
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันขิงเลยแต่ไม่ได้ขิงคือเรื่องจริง <laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้ฟังแบบชัดมากแต่รู้สึกว่าเสียงหนูเป็นคนเสียงมีแบบมีเสน่ห์แล้วแฮปเสน่ห์
เออ
มันมีความเคลิ้มและมีความ ลอยๆอยู่เหมือนกันนะแบบว่าฟังเออ ไม่ใช่ลอยแบบนั้นหนู
อ๋ออ๋อ <laughs> เสียงลอยครับ
แปลว่าต่างคนต่างก็คือแบบได้ฟังเพลงของกันและกันเลย
ใช่ผมฟังเพลงเฮียแล้วครับ
ใช่ เฮียก็อวดเหมือนกันฮะฟังหนูก็ฟังตั้งนานแล้วเพลงนะ <laughs> กว่าจะได้ปล่อยถึงเลิกปล่อย
ผมก็ได้ฟังก่อนทุกคนเหมือนกันครับ
เออมีความ
อยากอวดเหมือนกันใช่ขิงเหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะ ฉันรู้ค่ะคุณนุนิวว่าคุณเป็นคนขี้ขิงแต่คุณไม่ต้องขิงบ่อยขนาดนั้นก็ได้
หนูหรือว่าเราทำเพลงมาแล้วเราฟังกันสองคน
<laughs> เรา
แล้วเราทำมาทำไมเนาะ
เอ้าเราทำทำไมอะ
<laughs> ใช่เราต้องปล่อยให้ทุกคนได้ฟังก็ฝากด้วยครับ
อ่า
เพลงเฮียครับบอกเลยว่าครั้งแรกที่ฟังก็คือในห้องอัดของพี่ปินครับพี่ปินเปิดให้ฟังซึ่งได้ยินแล้วแบบอุ๊ยมันดีมากๆอยากให้ทุกคนได้ฟังมากๆซึ่งแล้วเฮียก็เอามาร้องในงานคอนวันเกิดของเฮียเป็นครั้งแรกแล้วก็ปล่อยแล้วตอนนี้ครับทุกคนครับ ไปที่ไหนก็ต้องเปิดให้คนอื่นฟังนะครับต้องแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้ถึงความแบบ ปังของเฮียครับ
ใช่ ของหนูด้วย
นี่แหละ
รักแท้
เป็นดีจริงๆเลยนะ
คนหนึ่งคนรักแท้
เอออุ้ย ผสมกันเลยเหรอผสมกันเลยเหรอสองเพลงคนหนึ่งคนรัก
รักแท้คนหนึ่งคน
เออ
คนหนึ่งคนที่รักแท้
เออ ได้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  ต้องฟังคู่กันอย่างเงี้ยเหรอ
คิดไม่ออก ใช่ครับต้องฟังคู่กันเปิดเพลงนี้เสร็จก็เปิดอันนี้ต่อแล้วก็วนมาเปิดอันนี้อีกแล้วก็
น่าจะสวิตช์อารมณ์ไม่ทันนะคนละ
ไปสลับมา
feel
แต่ว่าสิ่งที่ต้องขอถามค่ะขอถามที่ข้อมือของคุณซีหน่อยค่ะ
ครับ ข้อมือผมครับ
ไม่ใช่ค่ะฝั่งนู้นค่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
นี่ครับ
ทำไมทุกคนหาหมดเลยอะ
เออไหนไหนขอดูหน่อยเลยเออขอกล้องมองไม่เห็นเลยค่ะคุณ
ข้อมือ
กล้องมันเออ
อุ้ยทำไมถามทุกคนเลยอะ
เออ
เขินนะเนี่ยครับผมก็
เราไม่ค่อยอวดเลยเนาะ เราไม่ค่อยอวดเลย
เฮียบอกหนูแล้วว่าอย่าซื้อมาเฮียพูดเล่น
ก็บอกไปแล้วเหมือนกันว่าเฮียอยากได้ก็เลยซื้อให้ไงครับ
ใช่ ไม่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังตอนนั้นน่ะผมไปกับพี่ก้าครับผมไปกับพี่ก้าแล้วก็ไปกับกีก้านะครับผมไปซื้อ Cartier มาแล้วผมไปซื้ออันนึงแล้วผมจะซื้อตะปูแล้วแล้วห้ามผมกันสุดฤทธิ์ว่าห้ามซื้อห้ามซื้อห้ามแบบห้ามจริงจังมากอ่ะจนแบบแต่ไม่ได้สงสัยอะไรพอตกดึกคืนนั้นซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็หนูเอา
อืม
Cartier มาเซอร์ไพรส์ครับผมก็เป็นตะปูอันนี้
เออ
แล้วผมก็บอกเฮียแล้วครับว่าที่คนที่ห้ามเฮียก็คือสมรู้ร่วมคิดกับผมครับใช่เพราะว่าทุกคนรู้ว่าผมแบบซื้อตะปูให้เฮีย
เออแต่มีคนเปิดราคามาไม่ธรรมดาเลยนะคะนุนิว
ขอบคุณมากครับผม
อะไรนะครับ
มีคนเปิดราคามามันไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ก็ เต็มใจซื้อให้มากๆเลยครับอยากซื้อให้ครับไม่ติดเลยราคาครับ
จากเมื่อก่อนคนบอกว่าพี่ซีเป็นสายเปย์แต่คือของขวัญชิ้นนี้ตอนนี้นุนิวสายเปย์แล้วนะคะ
เป็นเปนำเฮียหมดแล้วฮะตอนนี้
ก็ผมไม่ค่อยได้เปย์เฮียเท่าไหร่ครับก็เลยแบบอยากเอาอันที่เฮียอยากได้จริงๆครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณทำไมเล่า
เรียกว่าความรักที่ให้เฮียมันมากกว่ามูลค่าไหม
ประทับใจ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหม อะไรนะ
เรา
ใช่ครับ
พี่เขาอาจจะไม่ได้ยิน ในไมค์อาจจะไม่ได้ยินคำถามพี่เขาถามว่าอะไรนะคะ
เอา
พี่เขาถามว่าอะไรนะคะเออ
ให้ผมพูดเหรอครับ
ถามว่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เขาถามพี่เขาถามว่าอะไรนะคะนิว
ถามว่าความรักที่มีให้เฮียมันมากกว่ามูลค่าใช่ไหมครับ
แล้วหนูตอบว่าอะไรลูก
ตอบว่าเพลงคุณชายไงรักแท้
<laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
ตอบว่าใช่ครับ
ใช่เราให้ด้วยใจครับผมเออเราให้ด้วยใจกัน
อืม ใช
หนูอยากได้ไหมล่ะคาเทีย
่ ไม่เอาเพลงครับ
แม่แม่ครับเอ้ย
แพ้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอา